อย่างที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่การเมืองคือเรื่องของอำนาจอำนาจว่างบประมาณ3ล้านล้านบาทของเราอยู่ที่ใคร จำไว้เลยใครพูดเรื่องการเมืองเมื่อไหร่ใครพูดเรื่องอำนาจเมื่อไหร่สิ่งที่ท่านต้องนึกก็คือภาษีของเราปีละ3ล้านล้านใครเป็นคนจัดการนี่คืออำนาจนี่คือการเมือง เขาจะบอกให้พวกเราเชื่อเสมอว่าอย่าไปยุ่งกับการเมืองเคยได้ยินได้ฟังไหมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆรุ่นใหม่เขาจะกรอกหูเราตลอด ว่าอย่าไปยุ่งกับการเมืองนะการเมืองเป็นสิ่งที่ชั่วช้าการเมืองเป็นสิ่งที่สกปรกอย่าไปยุ่งกับการเมือง เคยได้ยินไหมครับ ถูกไม่ถูก ถูกไม่ถูก ลองคิดดีๆการเมืองกับชีวิตของเราเป็นเรื่องที่ใกล้กันขนาดไหน อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ภาษีถ้าคุณไม่ยุ่งกับการเมืองนั่งอยู่เฉยๆพรุ่งนี้คุณตื่นขึ้นมาคุณจะได้โรงไฟฟ้าแม่เมาะโดยที่คุณไม่มีส่วนร่วมเลย คุณคิดว่า คุณตื่นขึ้นมาแล้วได้เรือดำน้ำเนี่ย เป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่า เป็นเรื่องการเมืองนะมันใกล้กับเรามากกว่าที่เราคิดไว้เยอะว่าภาษีของเราจะเอาถูกเอาไปใช้ยังไงที่ไหน3ล้านล้านบาทจะเอาไปใช้ยังไง นี่คือเรื่องการเมือง ดังนั้นใครพูดเรื่องการเมืองคิดไว้เลยมันใกล้ตัวเรามันเป็นเรื่องภาษีของเรามันเป็นเรื่อง3ล้านล้านบาทว่าจะเอาไปพัฒนาเมืองไหนว่าจะเอาไป สร้างให้คนกลุ่มไหนในประเทศแข็งแรงอยู่ที่การเลือกใช้ภาษี ประชาธิปไตยคือหลักการที่ว่าด้วยคนทุกคนเท่ากันหลักการที่ว่าด้วยคนทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเท่ากันอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน ดังนั้นประชาชนจึงมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากัน และประชาชนใช้อำนาจของเราใช้หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของเรานั้นเลือกผู้แทนราษฎรของเขาเองเข้าไปทำงานไปใช้อำนาจแทนเขาในสภาผู้แทนราษฎร ดังนั้นประชาธิปไตยจึงเป็นหลักการที่ดีที่สุด ที่ จะเป็นเครื่องการันตีที่ดีที่สุด ที่จะบอกว่าดอกผลของการพัฒนา จะต้องกระจายไปให้ทุกคนอย่างเสมอภาคอย่างเท่าเทียม ประชาธิปไตยเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุด ขณะเดียวกันเผด็จการคือ อำนาจอยู่ในมือของคนเพียงไม่กี่คนและอำนาจอยู่ในมือเพียงไม่กี่คนนั้น ก็ย่อมเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุน กลุ่มคนที่ใกล้ชิดเท่านั้น อาจจะมีบ้างบางที ที่เผด็จการให้คุณกับประชาชน แต่เขาจะทำอย่างนี้ก็ต่อเมื่อพวกเขารู้สึกจวนตัวเต็มที อย่างเช่น3 เดือนก่อนการเลือกตั้งถึงมาหย่อน เงินของขวัญปีใหม่ผ่านบัตรประชารัฐ เพราะเขารู้สึกจวนตัวเต็มทีว่าจะเข้าสู่การเลือกตั้งเต็มที่แล้ว นี่คือความกินได้ของประชาธิปไตย เพราะคุณต้องฟังเสียงประชาชนเพราะอำนาจคุณมาจากประชาชน นะครับดังนั้น สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ ก็คือวันที่ 24 มีนาจึงเป็นวันที่สำคัญ 8 ปีไม่ได้มีการเลือกตั้ง เราได้สิทธิ์เสียงของเรากลับคืนมา 5 ปีหลังจากการทำรัฐประหารเดือนพฤษภาคมปีพ.ศ. 2557 วันที่ 24 มีนานี้จะเป็นวันแรก ที่ไม่ว่าคุณลุงคนไหนกับเราจะมีอำนาจเท่ากัน คุณลุงคนไหนก็มีอำนาจเท่ากับพวกเราในวันที่ 24 มีนาคมนี้ ใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเอง ที่เรามีเท่ากันทุกคน กำหนดอนาคตของประเทศไทย ว่าเราอยากจะให้ประเทศไทยอยู่ตรงไหนว่าเราอยากจะให้ประเทศไทยไปในทิศทางใดไม่มีอะไรที่ชัดเจนกว่าการใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเรากำหนดมัน จะอยู่กับความล้าหลังหรือจะอยู่กับความก้าวหน้า จะอยู่กับเผด็จการต่อไปหรือจะอยู่กับประชาธิปไตยจะอยู่กับความมืดมนหรือจะอยู่กับแสงสว่าง 24 มีนาเราเลือกเองเราตัดสินใจเอง ผมมีเหตุผลดีๆเยอะแยะผมเป็นหัวหน้าพรรคเนื่องจากผมเป็นหัวหน้าพรรคผมมีเหตุผลดีๆเยอะแยะว่าทำไมทุกคนจะต้องการอนาคตใหม่ แต่วันนี้ผมอยากจะบอกเหตุผลเดียว ไม่เอาเหตุผลเยอะ เหตุผลที่ทุกท่านควรจะกาอนาคตใหม่เพราะผู้สมัครสสของพรรคอนาคตใหม่350 เขต350 คนไม่เคยมีใครเป็นสสมาก่อนไม่เคยมีใครเป็นรัฐมนตรีมาก่อนไม่เคยมีใครอยู่ในระบบอุปถัมภ์ของฝ่ายใดมาก่อน พวกเราทุกคนเป็นคนใหม่ทางการเมืองทั้งหมดเลย4 เขต 4 คนในลำปางก็เป็นเช่นนั้น เขต 1คุณไก่ คุณไก่เป็นนักธุรกิจ เป็นเจ้าของโรงงาน ขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณไก่เขต 1เป็นนักธุรกิจเป็นเจ้าของโรงงานตั้งโรงงานแล้วบริหารโรงงานของตัวเองมาตั้งแต่เรียนจบอายุ 20 อายุ 20 ต้นๆตั้งขึ้นมาเองต่อสู้และสร้างโรงงานของตัวเองทำให้ตัวเองมีฐานะทางเศรษฐกิจ เป็นโรงงานน้ำแข็งที่บริหารเองด้วยผู้หญิงคนเดียว เขต 2ของเราคุณเกต คุณเกตเป็นลูกหลานชาวนาเป็นลูกหลานชาวไร่ เติบโตมาจากครอบครัวที่ยากจน ถีบตัวเองกระเสือกกระสนตัวเองเข้าเรียนในระดับอุดมศึกษา ผู้ชายที่เข้าใจว่าคนที่เรียนจบมา แล้วเป็นหนี้กยศเป็นยังไงที่นี่ใครเป็นหนี้กยศบ้างยกมือให้ผมดูหน่อย เป็นผู้ชายที่เข้าใจว่าเรียนจบมาคนที่จะต้องกระเสือกกระสนตัวเองอยากจะมีความรู้ที่ดีอยากจะเรียนสูงเพื่อเอาครอบครัวออกจากความยากจนมันต้องทำยังไงบ้าง เรียนจบออกมาเป็นหนี้กยศจบปุ๊บเป็นหนี้ปั๊บ 260,000 บาท รวมดอกเบี้ยเข้าไปเรียนจบมาปุ๊บเป็นหนี้แล้ว 300,000 บาท กระเสือกกระสนตัวเองพัฒนาตัวเองจนปัจจุบันเป็นเจ้าของบริษัทนำเข้าหลอดไฟ LED เป็นเจ้าของบริษัททำเสื้อยืดของตัวเอง วันนี้ตั้งใจเปลี่ยน จาก ผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดเล็กมาเป็นนักการเมือง เขต3ผู้สมัครสสพรรคอนาคตใหม่เขต3คุณเพียว คุณเพียวเป็นลูกหลานข้าราชการธรรมดา ทั้งพ่อทั้งแม่เป็นข้าราชการ ธรรมดาธรรมดา แต่เป็นข้าราชการที่ไม่อยากให้ลูกเติบโตมาลำบากเก็บหอมรอมริบ เป็นพ่อแม่ที่ประหยัดเป็นพ่อแม่ที่เก็บเงินทุกบาทเพื่อให้ลูกเรียนที่สูงโรงเรียนที่ดีมีการศึกษาที่สูง สามารถส่งเขาไปเรียนต่างประเทศได้ ในระดับปริญญา นั่นคือพ่อแม่ที่เป็นราชการธรรมดา คุณเพียวเมื่อเรียนจบ จึงไปทำเป็น digital marketing ของบริษัท Google นี่คือมือ digital marketing ของบริษัท Google ในประเทศ UK แต่เป็นลูกหลานของข้าราชการธรรมดาของพ่อแม่ที่อยากให้ลูกมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่าตัวเอง เขต 4 คุณออม คุณออมเขต 4 เป็นลูกของพ่อค้าแม่ค้า พ่อแม่คุณออมคือคนขายข้าวแกง คนขายข้าวแกงธรรมดา ชีวิตคุณออมไม่ได้มีอะไรพิเศษกว่าชีวิตของทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ เธอเป็นพนักงานประจำของบริษัทที่ขายฮาร์ดแวร์บริษัทหนึ่ง ไม่มีอะไรที่วิเศษวิโสกว่าเราเลย แล้ววันนี้รู้สึกทนไม่ไหวกับสภาพสังคมสภาพการบ้านการเมืองจึงขอลาออกจากงานมาลงสมัครเป็นผู้แทนสสผู้แทนคนลำปางด้วย ตัวของเธอเอง4 เขต 4 คนนี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณจะเลือกพวกเขาเข้าไปเป็นตัวแทนของพวกคุณ ไม่ใช่เพราะพวกเขาเข้าใจผมแต่เป็นเพราะพวกเขาเข้าใจคุณเขาเป็นคนเหมือนคุณ นี่คือการเมืองของคนธรรมดา350 เขต350 คนของพรรคอนาคตใหม่ ไม่มีใครที่เจ้ายศเจ้าอย่างไม่มีใครเติบโตมาในตระกูลที่ยศถาบรรดาศักดิ์ มีแต่คนธรรมดาเพราะเราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงต้องเกิดขึ้นในประเทศไทยการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยน้ำมือของคนธรรมดาอย่างเราเท่านั้น นั่นคือสิ่งที่เราเชื่อ พรรคอนาคตใหม่ไม่ได้ตั้งขึ้นมาอย่าเข้าใจผิด อย่าเข้าใจผิดเข้าใจผิดไม่ได้ ส่ง4คนเข้าไปอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรส่งธนาธรเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่เป้าหมายของพรรคอนาคตใหม่ แต่เป็นสิ่งที่เราต้องทำให้ได้ส่ง4คนก็ไปอยู่ในสภาให้ได้ทำให้ธนาธรเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ให้ได้ ไม่ใช่เพื่อเป็นนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีไม่ใช่เป้าหมายของการเดินทางเป็นเพียงแค่ทางผ่านเป้าหมายของการก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่เป้าหมายของพรรคอนาคตใหม่คือเปลี่ยนแปลงประเทศนี้สร้างสังคมที่ดีกว่าให้กับคนลูกหลานของเรานี่คือเป้าหมายของเรา